โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นและก็เกาหลีกันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู สอง ตัวละครใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวละครซีซั่นที่ แปด ยามินะครับและก็ตัวของลักซ์ร่าง Festival นะครับหรือว่าร่างตัวของชุดคุณหนูแล้วก็ bad boy ก็ได้แล้วแต่ใครจะพูดแล้วกันนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire อาร์ วี และรวมถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายและเปลี่ยน AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากตัวของยามินะครับแล้วก็ลักซ์เนี่ยร่าง Festival เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยทางแอดมินหลักของเพจ Official อ่าตัวของ Black Clover M Garena เนี่ยก็มีการโพสต์ด้วยนะครับว่าตอนนี้ยามิแล้วก็ลักซ์เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็ชื่อซีรีส์เนี่ยคือ Festival แล้วก็ซีรีส์นี้เนี่ยในปัจจุบันมีตัวอะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่เป็นตัวของหน้าปกนะครับของการ์ตูนนะครับตอน สองร้อยหกสิบสาม ซึ่งในซีรีส์ Festival เนี่ยจะมี สอง ตัวละครก่อนหน้านี้ก็คือแมกนาและก็ตัวของชาลอตอ่าสังเกตชาลอตนางเนี่ยเขินด้วยนะหน้านั่งข้างยามินะครับแล้วก็ตัวซีซั่นแปดเนี่ยในปัจจุบันคือลักซ์และก็ยามิแสดงว่าซีซั่นเก้าเนี่ยต่อไปมีโอกาสที่ตัวละครใน Festival เนี่ยอาจจะเข้าได้นั่นเองประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ตัวละครเนี่ยสองตัวที่เข้ามาคือตัวของอ่าลักซ์และก็ยามินะครับอาลักซ์เนี่ยเป็นสายโจมตี Attacker สีฟ้าซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าดีมากๆแต่มันมาโดนอีกตัวหนึ่งตบนะหลักๆตัวละครนี้ทำอะไรบ้างอ่าลักซ์เนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับใส่เป้าหมายหนึ่งคนสร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้อีกฝ่ายติดสถานะไฟช็อตสร้าง damage เวทมนต์แล้วก็กายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสามเอ้ยอาจสามารถทับซ้อนได้สามครั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็ก่อนโจมตีเนี่ยจะเป็นการล้างตัวนี้ด้วยนะครับก็คือล้างอ่า barrier ด้วยอ่าประมาณนี้นะเป็นการล้าง barrier ด้วยซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะ ว่ามันล้าง barrier แบบแบบต้องมีตอบโต้ไหมนะขออนุญาตนะครับ อ่าโจมตีหลังจากกำจัดตัวของล้าง barrier เสร็จแล้วแสดงว่า skill นี้คือโจมตีเนี่ยนะครับมันจะเป็นการล้าง barrier เลยแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตัวของไฟช็อตด้วยก็คือเป็นลักซ์ร่างปกติเลยนะครับลักซ์ร่างปกติก็จะมีสถานะไฟช็อตคล้ายๆกับไฟเผานั่นแหละสร้าง damage เวทกับกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยเป๊ะนะครับแล้วก็ skill สองเนี่ยนะครับเป็นการ buff พันธมิตรนะครับให้ได้รับอัตราตอบตอบโต้หรือว่าโต้กลับนั่นเองนะครับก็คือ counter attack นั่นแหละแต่ถ้าพันธมิตรเนี่ยมีอัตราโต้กลับอยู่แล้วจะทำให้ระยะเวลาเนี่ยขยายขึ้นอีกหนึ่ง turn เพราะฉะนั้นทีมของลักซ์เนี่ยที่เอามาใช้คู่กันเนี่ยผมคิดในหัวเลยนะก็คือลักซ์ ร่างซีซั่นแปดชาลอตร่างอาจารย์นะครับแล้วก็ตัวของวิลเลียมนะครับมันจะมีตัวละครตอบโต้หมดเลยแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะใส่เป็นตัวละครอ่าโลตัสหรือว่าใส่เป็นตัวมาสก็ได้เพราะว่าถ้าใส่เป็นสีฟ้าทั้งหมดเนี่ยทีมจะเก่งมากๆเพราะฉะนั้นลักซ์เนี่ยเอามาไว้ลงด่าน dungeon หรือว่าตีบอสได้ชิวๆเลยเพราะทำให้ธรรมนิตทำทีมเนี่ยได้รับตัว Counter Attack แถมยังยื้อระยะเวลา Counter Attack เนี่ยให้นานขึ้นด้วยประมาณนี้แล้วก็ skill สามครับหรือว่า Ultimate Skill เป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับพร้อมกับมอบตัวของ debuff เนี่ยสายฟ้าก็คือทำ damage เวทกับกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนได้สูงสุดสามชั้นนะครับและก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนโจมตีเนี่ยถ้า Lux เนี่ยหรือว่าพันธมิตรเนี่ยมีสถานะตอบโต้หรือว่า Counter Attack เนี่ยจะบวก damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามพันธมิตรที่มีแสดงว่ามีสี่คนรวมเราด้วย สี่ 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 สอง แปด สี่ สาม สอง สี่ สี่ หก damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนี้แถมบวกความเร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ตนเอง damage นี้เป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมเรามีตัวของอัตราตอบโต้เนี่ยลักซ์โจมตีแรงมากนะแล้วก็ skill ภาษาเนี่ยนะครับก่อนโจมตีเนี่ยถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติเนี่ยนะครับเราจะสร้าง damage อ่า buff buff พลังโจมตีให้ตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ทีเด็ดคือหลังจากนี้ครับก็คือตัวของ แอล อาร์ เนี่ยตัว แอล อาร์ เนี่ยนะครับก็คือถ้าสมมุติเรามีสถานะตอบโต้เนี่ยเราจะสร้าง damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมี Counter Attack เนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแถมระดับสองดาวอันนี้คือทีเด็ดของจริงถ้าเรามีสถานะ Counter Attack เราได้รับ damage น้อยลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn ไอเชี่ยมันคือตัวแท้ง มันคือตัวแท้งเลยเพราะฉะนั้นแบบอย่างที่บอกอะโจมตีมาหนึ่งร้อยเราลด damage ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเหลือแค่สามสิบอะ คือมึงถึกมากคือแบบตัวมึงโหโหโห เพราะฉะนั้นเนี่ยลักซ์เนี่ยต้องสองดาวถึงจะเก่งแบบสุดๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นทีมที่ผมคิดได้นะ มันจะมีตัวของลักซ์เป็นสีฟ้านะครับอ่าแล้วก็ตัวละครที่มี Counter Attack อีกตัวหนึ่งก็คือชาร์ลอตซีซั่นสี่นะครับหรือว่าถ้าเป็นประเทศไทยคือซีซั่นสามมี Counter Attack นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาทำให้พันธมิตรได้ Counter Attack skill ที่สามนะสุ่ม buff ทั้งทีมนะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ Counter Attack เลยนะแล้วก็ buff พลังโจมตีได้ด้วยแล้วก็วิลเลียมครับอ่าวิลเลียมหรือว่าหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองของเราเนี่ยนะครับก็คือเอ่อไหนวะวิลเลียม วิลเลียมอ่าวิลเลียมนะครับนี่มี Counter Attack สีฟ้าเหมือนกันและก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยสีฟ้าเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาโลตัสก็ได้หรือไม่ก็มาสครับเอามาเป็นสาย Counter Attack ชิวๆเลยก็ได้ตีลดความเร็วตีลดความเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเพราะฉะนั้นผมว่าเล่นทีมสีฟ้าเนี่ยมันจะ โอ พี มากๆอ่าหรือไม่ก็คู่กับจูเลียสก็ได้นะเออประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่บอกลักซ์เนี่ยเหมือนจะเก่งมากนะ skill มันแบบเฮ้ยมันดีจังวะประมาณนี้แต่ตัวละครที่มาพร้อมเขาคือซีซั่นแปดยามิร่างสีเขียว อ่ายามิเป็นสาย Attacker นะครับเป็นตัวละครเซต Festival เหมือนกันนะครับเป็นตัวละครสาย Attack สีเขียวซึ่งเอามาแก้ลักซ์ด้วยโดยการที่เป็นสีเขียวชนะสีฟ้าใช่ไหมแต่ปัญหาคือไอยามิเนี่ย มันมีล้าง Counter Attack ไงคือแบบ what the fuck คือผมงงเกมตรงสร้างตัวที่มี Counter Attack มาพร้อมกับตัวที่มีล้าง Counter Attack แถมยังเป็นตัวละครสีแก้ทางกูเหลือเชื่อโอ้เหมือนยามิเอามาแก้ตัวของลักซ์กับตัวอของจูเลียสเลยนะครับยามิเนี่ยการโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นการโจมตีใส่ศัตรู น่าจะทั้งทีมนะผมคิดว่านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สร้างความเสียหายแก่ศัตรู อ่าหนึ่งตัวอ่าหนึ่งตัวโอ้ damage น้อยมากนะปกติ ปกติโจมตียามิอ่ะถ้ามันเป็นโจมตีหมู่เนี่ยมันจะหกสิบกับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อแสดงว่ายามิร่างนี้คือโจมตีเป้าหมายเดี่ยว สร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อยแต่มันมีเอฟเฟกต์ที่ดีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและก็พลังโจมตีเวทอ่าก็คืออย่างที่บอกครับโจมตีไปเนี่ยสร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบ ของพลังโจมตีเวทแล้วก็กายภาพ แถม skill เนี่ยจำนวนเนี่ยความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งสามารถทับซ้อนได้สูงสุดสี่ครั้งนี่แหละคือเหตุผลที่ยามิผมเคยแปล skill ให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่ายามิเนี่ยถ้าโจมตีธรรมดา จะโจมตีแรงขึ้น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 เรื่อยๆโจมตีหนึ่งครั้งอย่างที่บอกครับ damage เวทกับกายภาพแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า stack ได้สี่ครั้งคือสมมติ damage เรา หนึ่งพัน มันจะโจมตีเป็น สองพัน อ่าเพราะว่า stack ครบสี่ใช่ไหมแล้วก็การโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีกายภาพใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวโอ้ถ้าเป็นโจมตีหมู่นี่ร้องกากเลยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยยามิน่าจะเป็นตัวละครที่โจมตีเดี่ยวแรงที่สุดในเกมแล้วตอนนี้เพราะว่ามันสามารถ stack ได้เอาไว้ตีบอสก็ได้หรือว่าเอาไว้ตีพวกแท้งสายยื้อเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับนะข้อเสียคือโจมตีเดี่ยวอ่ะอยากให้เป็นโจมตีหมู่นะเพราะว่า damage มันค่อนข้างค่อยนะครับแล้วก็ skill สองครับ skill สองเนี่ยโอ้โห stun นะครับล้าง barrier แล้วก็ตัวของติดเลือดไหลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าเป็นการโจมตีกี่เป้าหมายนะ เอ่อสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดนะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมสร้าง damage เวทแล้วก็กายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีหลังจากลบเอฟเฟกต์ในส่วนตัวของแบบว่าโต้กลับ อ่าเป็นการลบเอฟเฟกต์โต้กลับนะครับ อ่าเป็นลบเอฟเฟกต์โต้กลับเหรอใช่ใช่เอฟเฟกต์คือลบเอฟเฟกต์โต้กลับเพราะฉะนั้นสาย Counter Attack ก็คือจบเลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยหากศัตรูได้รับความเสียหายเนี่ยต่อเนื่องนะครับอ่าจะมีโอกาส ติดสถานะผิดปกติ stun ประมาณนี้แล้วก็ skill สองเนี่ยหากศัตรูไม่ได้รับความเสียหายอ่าสถานะผิดปกติเนี่ยก็คือจะติดสถานะเลือดไหลเพราะฉะนั้นถ้ายามิโจมตีไปแบบปกติเนี่ยจะติดเลือดไหลแต่ถ้าศัตรูติดเลือดไหลเนี่ยจะติด stun แล้วก็พร้อมกับล้างตัวของตอบโต้อ่าไม่ใช่ล้าง barrier เป็นล้างตอบโต้นะครับ skill โอ้โห เอาเรื่องว่ะ skill ultimate ทำไมตัวนี้มันเก่งแปลกๆวะ แถมต้องบอกก่อนนะครับว่ายามิกับลักซ์เนี่ยแยกตู้กัน เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่นตัวอะไรนะครับอ่า skill ของยามิอันนี้เป็นการโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งคนสร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งกายภาพและก็เวทนะครับ แล้วก็อ่ามอบ buff เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของเราก็คือมันจะเป็นการแบบว่ามอบ buff ให้ตนเองเนาะเพิ่ม damage จากพลังโจมตีอย่างเดียวนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เอฟเฟกต์ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องทั้งหมดแก่ตัวเราก็คือถ้าเราติดสถานะผิดปกติเนี่ยนะครับ สถานะผิดปกติความเสียหายเนี่ยก็คือเลือดไหลไฟไหม้ติดพิษไฟช็อตแม่งเอามาแก้ลักเลยอะ่ะถ้าลักโจมตีเราไฟช็อตเราใช้ ultimate เนี่ยแม่งล้างล้าง buff สถานะผิดปกติความเสียหายทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งคือหากจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมของทักษะสูงสุด ให้โจมตีหลังจาก ใช้ buff เพิ่ม ตัวของพลังโจมตีแบบว่าอ๋อจะแบบว่าหลังสมมุตินะหากจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมของทักษะสูงสุดนะครับก็คือน่าจะเป็นทักษะที่หนึ่งโจมตีเพิ่มเติมเนี่ย stack สูงสุดสี่ครั้งถ้าเราโจมตี skill ultimate เนี่ยเราจะได้รับ stack มองข้ามพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก skill นี้ อ่าก็คือเลเวลห้าคือไม่สนใจพลังป้องกันเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ศัตรูหนึ่งคนเลยนะแล้วก็อันนี้คือหากจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมของทักษะสูงสุดให้โจมตีหลังจากให้ buff ความเสียหายเพิ่มเติม สามร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ตัวเองก่อนโจมตีไอ้เหี้ย damage แรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่ายามิต้องตีธรรมดา stack สี่ครั้งแล้วค่อย ultimate อ่าประมาณนี้แล้วก็ stack สุดท้ายนะครับก็คือหากคุณใช้ทักษะโดยมีจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมนะสูงสุดจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมจะถูก reset ก็คือสมมุติ stack ครบสี่ครั้งเราโจมตีไปเนี่ย ultimate ปุ้งเดียวเนี่ย stack นี้จะ reset ทันทีอ่าเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกดีนะมันไม่คงอยู่ตลอดเวลาเพราะมันจะมีบางตัวอย่างเช่นอ่าฟาน่าร่างเทพสามตากับตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ stack มันจะอยู่คงที่ถาวรไม่สามารถล้างได้เออดีนะมันยังลบได้นะครับไม่งั้นคือชิบหายแล้วนะครับอ่าแล้วก็ skill เอ่อ skill ตัวของแบบว่า skill ภาษาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นการล้าง counter attack นะคิดว่า โจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับสร้าง damage กับ damage เวทกายภาพเนี่ยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์การโจมตีหลังจากลบเอฟเฟกต์ตอบโต้ก็คือก่อนโจมตีก็คือลบเอฟเฟกต์ตอบโต้ก็คือ counter attack นั่นแหละแล้วก็ skill ระดับ แอล อาร์ ครับ skill ระดับ แอล อาร์ คือเมื่อโจมตีศัตรูคลาสผู้พิทักษ์ก็คือโจมตีศัตรูสายแท้งอ่ะสร้าง damage เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าและแม่งเป็นตัวตีสายแท้งของจริงเลยเพราะว่าดูจากการที่มันมี stack โจมตีย้ำเรื่อยๆแล้วแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ skill สองดาวเออ skill สองดาวนี่โกงครับโกงโกง skill สองดาวเนี่ยคือตัวของยามิเนี่ยเมื่อเริ่ม turn หาก เอส พี ของคุณคือแปดนะครับ อ่ะเป็นเวลาสอง turn เนี่ยเราจะได้รับตัวของพลังโจมตีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นานหนึ่ง turn และมันจะมีเป็นห้าดาว ห้าดาวเนี่ยจะเป็น stack จากแปด mana เป็นสี่ mana เพราะฉะนั้นเนี่ยยามิถ้ามีแปด mana เริ่มต้นเกม damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นานหนึ่ง turn ครับคิดสภาพถ้าเป็นห้าดาวคือเป็นสี่ mana แล้วมันจะได้เอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งเพิ่มเติมด้วยนะแล้วก็การ์ด skill ของ Lux แล้วก็ยามิเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Lux Festival นะครับเป็นตัวบวก skill ที่สองป่าวะ Lux เอ่อ Lux กับยามิใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูการ์ด skill ก่อน ยามิ Festival เฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยามิเป็นบวก skill โจมตีธรรมดาครับ ยามิเป็นบวก skill โจมตีธรรมดา เฮ้ยไอ้นี่น่าสนใจเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตัวละครส่วนใหญ่จะเป็นเอฟเฟกต์บวก skill ที่สองจะมีแค่แบบสองตัวมั้งที่บวก skill ultimate แต่ว่าตัวยามิคือเป็นตัวแรกเลยที่บวก skill โจมตีธรรมดาอ๋อมีมีมีอีกตัวหนึ่งก็คือโลตัสอ่ามีอีกตัวหนึ่งคือโลตัสถ้าเอ้ยโลตัสก็บวก skill สองเออโลตัสบวก skill สองแต่ว่ายามิเอฟเฟกต์บวก skill ที่หนึ่งว่ะเฮ้ยแปลกแปลกใหม่ของจริงเลยนะครับก็คือมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ตัวนี้มาให้เราก็คือมอบ buff ความเร็วให้กับคุณเป็นเวลาหนึ่ง turn เป็นเลเวลหนึ่งนะเลเวลหนึ่งความเร็วหนึ่ง turn น่าจะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปะ เออเออเออก็คืออย่างที่บอกครับการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังเวทและก็กายภาพแล้วก็จะ stack damage เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage เวทกับกายภาพสามารถ stack สูงสุดสี่ชั้นได้เหมือนเดิมแต่การโจมตีเนี่ยจะบวกความเร็วให้เราด้วยเป็นบวกความเร็วเลเวลหนึ่งน่าจะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของทักษะ Passive Skill เนี่ยเมื่อใช้ทักษะจะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีอ่าหลังจากใช้ buff เพิ่มความเสียหายเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อก็คือสมมุติเราใช้ตัวของทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะ skill สองหรือว่า skill ultimate หรือว่า skill ประสานเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบ buff เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตีถ้าเราอัพเต็มเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะ buff เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตีคือแม่งแรงกว่าเดิมอะอย่างที่ผมบอกไปว่า Ultimate Skill ครับ Ultimate Skill เนี่ยถ้ามันใช้พร้อมกับตัวของเอ่อ Ultimate Skill ของอ่ายามิเนี่ยถ้าใช้ตอนที่ skill stack ที่หนึ่งเนี่ยครบสี่ชั้นใช่ไหม skill มันจะแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มองข้ามพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่บอกแถมยังบวก damage สามร้อยอ่ะคิดสภาพแม่งก่อนโจมตีโอกาสคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ buff damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าปุ้งเดียวนี่คือหายหายทั้งแผงอ่ะนะครับโชคดีที่มันเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะโอ้โหไม่งั้นคือเละเป็นขี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มึงแรงมากเออผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยตัวของไลอาเนี่ยที่เป็นสายโจมตีสีเขียวที่เน้นตีบอสเนี่ยที่ว่าเมื่อเรามี buff เนี่ย damage จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่ง buff ใช่ไหมแต่พอมาเจอกับยามิแบบเนี้ย เออเดี๋ยวมารอดูว่าใครจะแรงกว่ากัน ระหว่างไลอากับตัวยามิ เออยามิแม่ง skill แรงจัดๆเลย แล้วก็ของลักซ์นะครับ เดี๋ยวของเดี๋ยวเดี๋ยวขอรู้ตัวละครก่อนลักซ์อ่า skill บวก skill สองนะการ์ดการ์ด skill เป็นบวก skill สองใช่ไหมครับ การ์ด skill ของลักซ์บวก skill สองคือเอฟเฟกตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเอฟเฟกบวกอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อลักซ์นะครับจะเพิ่มเอฟเฟกนี้มาก็คือสร้างความเสียหายต่อศัตรูอย่างต่อเนื่อง อ๋อก็คือแบบว่า ก็คือแบบว่าปกติอย่างที่บอกครับ skill สองของลักซ์เนี่ยเขาจะเพิ่มตัวของแบบว่าทำให้พันธมิตรเนี่ยนะเป็นเป็น skill buff มันไม่ใช่ skill โจมตีนะ skill สองของลักซ์ทำให้พันธมิตรเนี่ยได้รับ buff counter attack เนี่ยหนึ่ง turn ถ้าพันธมิตรมี skill counter attack เนี่ยจะยื้อเวลา counter attack เนี่ยนานไปอีกหนึ่ง turn แต่จะทำให้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยนะครับคือเราจะโจมตีอีกฝ่ายโดยทำให้อีกฝ่ายได้รับสถานะผิดปกติไฟช็อตนานสอง turn เพราะฉะนั้นจาก skill นี้เป็น skill buff จะเป็นการทำให้อีกฝ่ายติด debuff ไฟช็อตประมาณนั้นด้วยอ่าค่อนข้างมีผลดีนะเพราะว่าปกติมันเป็น buff ธรรมดาไงถ้า skill นี้เนี่ยอีกฝ่ายติดไฟช็อตก็โดน damage แรงขึ้นประมาณนี้ แล้วก็อ่า passive ของ skill ครับหากคุณโจมตีในขณะที่มีเอฟเฟกต์ตอบโต้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะโจมตีหลังจากใช้ buff พลังโจมตีอ่าทั้งหมดนะครับก็คือเพิ่มทั้งพลังโจมตีและก็พลังโจมตีกายภาพเอ้พลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีกายภาพเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตนเอง แสดงว่า skill ของ Lux เนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเรามีตอบโต้เนี่ยนะครับถ้าเรามีตอบโต้เนี่ยนะถ้าเรามีตอบโต้แล้วเราโจมตีเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะ buff พลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตนเองก่อนโจมตี ถ้าอัพเต็มครับโอกาสคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังบวกพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขอย้ำมันบวกทั้งโจมตีธรรมดาแล้วก็โจมตีเวท อ่าถ้าเทียบกับยามิเดี๋ยวเออผมลืมดูว่ายามิมันเป็นกายภาพเพียวๆหรือเปล่านะยามิมันเป็น อูแสดงว่าการ skill ของยามิกับลักซ์เนี่ยคือเอาไปใส่ให้ตัวไหนก็ได้ครับดีหมดเลยยามิจะมอบ buff ความเสียหายที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันไม่ได้บวกพลังโจมตีเวทกับกายภาพนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี หนึ่งพัน บวกเข้าไปอีก ห้าร้อย เลย อ่าน่าจะเป็น true damage เลยคือเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นไอ้นี่คือแรงครับไอ้นี่คือแรงมากๆเลยแต่ว่าลักซ์เนี่ยจะแรงก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับพลังโจมตีกับพลังโจมตีเวทของเขาเพราะว่ามัน buff พลังโจมตีกับพลังโจมตีเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายามิคือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็น True Damage เพิ่มเติมขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นการ์ดยามิกับลักซ์ เอฟเฟกผมว่าดีมากใช้กับตัวอะไรก็ได้ แต่ลักเนี่ยดีมากๆ แต่เจอยามิแก้ไง แก้ทั้ง skill แก้ทั้งสีของตัวละคร ผมก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยมึงเอามาเปิดพร้อมกันทำไมวะ คนก็เปิดแต่ยามิสิ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเผื่อใครอยากใช้ตัวละครที่แบบว่าเป็นสายสีฟ้า เน้น counter attack เน้นตีบอสตีอะไร ผมว่าลักซ์ก็ใช้ได้ดี เพราะว่า skill มัน counter attack ยิ่งอัพดาวหรือว่ามีการ์ด skill เนี่ยมันมี counter attack เนี่ยมันก็บวก damage ให้ตนเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับ ถ้ามี counter attack รับ damage น้อยลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองดาวนะเออเพราะฉะนั้นใช้ลง dungeon ใช้ตีบอสได้ แต่ถ้าไปเจอยามิหนักหน่อย เพราะยามิมันล้างมันล้าง counter attack ได้หรือว่าล้างตัวของแบบว่าสถานะอ่าตอบโต้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักๆจะประมาณนี้ผมมองว่าถ้า สอง ตัวนี้เข้ามาเปลี่ยน meta มันเก่งมันเก่งเลยครับ มันเก่งทั้ง สอง ตัวการ์ด skill ก็ดี skill ก็ดีด้วยเออตัวละครก็เป็นสาย attack ของแต่ละสีก็ค่อนข้างมีภาษีที่ดูทรงเนี่ย ดูซิว่าจูเลียสจะโดนแบบว่าเปลี่ยน meta ไหมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจูเลียสเนี่ยข้อดีของมันยังมีอยู่อย่างหนึ่งคือมันชุบชีวิตได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า damage ของยามิร่าง festival เนี่ยหรือว่า season แปดเนี่ยแรงแค่ไหนก็ตาม แต่คุณอย่าลืมว่ามันแบบก็ยังเกิดได้อยู่ดีอ่าแต่อย่างที่บอกก็คือไอตัวจูเลียสเนี่ยโจมตียามิยามิก็ลด damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอ่าแล้วก็ต้องมาลองดูว่าใครเปิดก่อนอ่าเดี๋ยวรอดูความเร็วครับความเร็ว ถ้าเราอัพเป็นระดับ แอล อาร์ นะครับเลเวลหนึ่งร้อย ยามิความเร็วอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยเก้าคือก็ยังเร็วกว่าจูเลียสอยู่ดีจูเลียสอัพเต็มนะครับจูเลียสอัพเต็มเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดเพราะฉะนั้นยามิคืออัพแค่ แอล อาร์ เลเวลหนึ่งร้อยความเร็วแม่งล่อไปหนึ่งร้อยเก้าคือเร็วกว่าจูเลียสแล้วถ้าอัพดาวเต็มอ่ะอัพดาวเต็มคือไม่เกี่ยวกับตัวของความเร็วโจมตี แสดงว่าความเร็วโจมตีของยามิเร็วเท่าตัวของอ่าแอสตาล่างชุดนักเรียน แต่ว่ายามิเนี่ยนะถ้าอัพดาวเนี่ยมันจะไปบวกอ่าพลังชีวิตกับพลังโจมตีกายภาพสังเกตนะ แสดงว่ายามิคือเน้นเลือดเลย เน้นเลือดแล้วก็เมื่ออัพถึงสี่ดาวจะบวกอู้อัตราคีเออเมื่ออัพสี่ดาวจะเป็นบวกอัตราคีครับ ก็คืออย่างที่บอกพลังชีวิต พลังโจมตีกายภาพ แล้วก็อัตราคียามิถึกนะครับ แต่ว่ายังถึกไม่เท่าโนเอลโนเอลเนี่ยถ้าอัพเต็มเลือดมันเป็นบวก ห้าพัน ประมาณนะเอ้ยห้าหมื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสายเลือดอีกตัวหนึ่งนะความเร็วก็เร็วกว่าจูเลียสเพราะฉะนั้นถ้าจะล่อกันเนี่ยจูเลียสโดนเปิดก่อน ดูทรงแล้ว stack ตัวละคร skill อะไรต่างๆนานารวมถึงสี เอามาตบจูเลียสแต่อย่างที่บอกครับจูเลียสยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือตายเกิด ถ้า สอง ดาวเกิดแล้วเลือด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอ่าห้าดาวเกิดแล้วเลือด หนึ่งร้อย อย่าลืมว่าจูเลียส stun ได้ ล้างตัวของอ่าตัวความเร็วก็คือความคล่องตัวได้ แต่อย่างที่บอกคือยังไงซะจูเลียสก็เร็วไม่เท่ายามิ ลองดูว่าใครโดนเปิดก่อน ถ้าจูเลียสโดน one shot เดียวตายเนี่ย มีอีกใจหนึ่งก็ไม่พอครับ มีอีกใจหนึ่งก็ไม่พอนะแล้วคราวนี้มาดู status ของลักซ์นะลักซ์เนี่ยถ้าเราอัพเต็มนะ Status ของลักความเร็วต่ำมาก เพราะว่าเป็นตัวละครที่เน้น counter attack หรือว่าตอบโต้ใช่ไหมครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แต่ว่าถ้าเราอัพดาวล่ะ อัพดาวคือบวกพลังเวทแล้วก็พลังชีวิต โอ้โหทำไม meta นี้เน้นเลือดเลยนะครับ บวกพลัง อ่า บวกพลังชีวิต บวกพลังเวท อ่า แล้วก็มาบวก cri damage ว่ะ เอ้ย บวกต้านทาน cri บวกต้านทาน cri ใช่ไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stack นี้คืออะไร เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ บวก cri damage อันนี้ อันนี้คือต้านทาน cri อันนี้คือ cri damage เฮ้ย แปลกว่ะ ลักมันบวก cri damage ว่ะ แสดงว่าตัวของลักเนี่ย ถ้าเราอัพ อัพ skill เต็มนี่คือแบบ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ แรงครับ อ่า ความเสียหายของ critical สังเกตว่าถ้าเราอัพไป หนึ่ง ดาว สอง ดาวเนี่ย หนึ่ง ดาวนะครับ บวกพลังเวทกับพลังชีวิต สอง ดาว พลังเวทพลังชีวิต สาม ดาว พลังเวทพลังชีวิต แต่ถ้าเป็น สี่ ดาวครับ ปรับพลังเวทพลังชีวิต cri damage ห้า ดาว พลังเวทพลังชีวิต cri damage อ่า แตกต่างจากแตกต่างกับยามิ ยามิจะเป็นพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เลือด แล้วก็ critical โอกาสติด cri อ่าแต่ว่าลักเป็น cri damage เพราะฉะนั้น damage ของแบบตัวของลักจะแรงกว่า แต่ว่าอัตราติด cri ก็อาจจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆ stack มันโดนเหมือนกันเลยนะ บวกเลือด บวกพลังโจมตีกับกายภาพนะครับ แล้วก็โจมตีเวท แล้วก็มาแตกต่างกันที่อัตรา cri แล้วก็อัตรา cri damage อ่าส่วนตัวคิดว่าทำใครง่ายกว่ากันคิดว่ายามิง่ายกว่า เพราะว่าอัตรา critical เนี่ยเราต้องการแค่ไม่กี่ชิ้น มันก็จะโจมตีประมาณโอกาสติด cri ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ว่า cri damage ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเหมือนกัน แต่ว่าเราก็อาจจะต้องการของ critical เนี่ยเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆ ส่วนตัวคิดว่ายามิมีภาษีที่ทำมาแล้วดีกว่า ทั้งตัวละคร skill แก้ทาง สีแก้ทางทำแบบว่าอัตรา cri ง่ายกว่าประมาณนี้ อาจจะ critical แรงน้อยกว่าก็จริง แต่อย่างที่บอกถ้ามันติด cri บ่อยกว่ามันก็เหนือกว่าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกผมมองว่าทำยามิง่ายกว่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาเนี่ย อย่างที่บอกเราก็ดูด้วยนะว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นตามเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จากซีซั่นแปดเนี่ยเป็นซีซั่นหกนะครับประมาณนี้แล้วกัน หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าเอ้ยผมลองผมลืม test ตัวละครให้ ผมลืม test ตัวละครโอ้พูดมาตั้งนานลืม test ตัวละครนะครับอ่าเดี๋ยว test ตัวละครก่อนกลับแล้วกันนะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่ามันมี stack นะครับ สมมติยามิตีธรรมดา ปาบเข้ามานะครับ อ่าสังเกตครับ คือมันจะมีแบบว่า stack นี่เห็นไหมเห็นไหมสังเกตมันจะเก็บนะครับ มันจะไม่เป็นการเพิ่มเป็น buff นะ เนี่ยสังเกตมันจะไม่ขึ้นเป็น buff เราต้องมากดที่ดูตัวละครเห็นไหมสอง stack เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีของยามิเนี่ยมันจะไม่เด้งขึ้นเป็น buff บึ๊บขึ้นมา แต่มันเป็นการเก็บ stack สี่ชั้นเห็นไหมโจมตีสูงสุดคืออย่างที่บอกครับ สูงสุดคือ สี่ ชั้น ถ้าเราโจมตีครั้งที่ ห้า ก็จะไม่ติด อ่าคือมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมนะครับเห็นไหมเนี่ยสูงสุดสี่ชั้นถ้าเราใช้ skill สองอย่างที่บอกครับ skill สองเนี่ยเป็นการโจมตีแล้วล้างตอบโต้นะแล้วติดสถานะอ่าเลือดไหลนะครับ บึ๊บเข้ามาเห็นไหมถ้าเราโจมตีศัตรูที่ไม่มีสถานะอะไรเนี่ยคือติดเลือดไหลแต่ถ้าเราโจมตีอีกรอบนึงเนี่ยติด stun ครับโบะเข้ามาเห็นไหม ติด stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยขอย้ำนะครับว่าถ้าเราโจมตีเนี่ยแบบศัตรูไม่ติดสถานะอะไรอยู่เลยจะติดเลือดไหล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอีกฝ่ายติดเลือดไหลเรา skill อีกรอบนึงจะติด stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใช้คู่กับชาร์ลอตได้ชาร์ลอตมีเลือดไหลแจ็คเดอะริปเปอร์มีเลือดไหลนะครับใช้คู่กับพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่ายามิมีโอกาสเป็นตัวละครตีบอสเพราะว่าชาร์ลอตล่างธรรมดาเนี่ยมันมีสถานะทำให้บอสโดน damage แรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมถ้าติด buff อีกก็แรงขึ้นประมาณนั้นแล้วก็ skill ultimate skill ครับอย่างที่บอกโจมตีพร้อมกับตัวของ buff เนี่ยจะแรงขึ้นเห็นไหม อ่าแรงขึ้นแต่อย่างที่บอก skill จะหายไปเลย เห็นไหม skill เราจะหายไปเลยไอ้ skill ตอบโต้ที่ได้จาก skill หนึ่งเนี่ยครับไอ้ skill stack ตัวเนี้ยจะหายไปเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นการ one shot ปุ้งเดียวแล้วก็แบบอ่ะ reset skill การโจมตีที่หนึ่งใหม่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลักซ์อ่ะมาดูนะครับลักซ์เนี่ย ลักซ์ซีซั่นแปดนะครับร่าง festival โจมตีธรรมดาทำให้ศัตรูติดสถานะเอ่อแบบว่า ไอตัวล้าง barrier นะครับแล้วก็สถานะติดตัวของแบบว่าไฟช็อตด้วย อ่าสังเกตติดสถานะไฟช็อตนานสอง turn ครับแล้วก็ตีอีกปุ๊บเข้ามา ติดเพิ่มอีกสูงสุดสามชั้นนะครับไม่เกินนี้ อ่าไม่เกินนี้นะครับเราโจมตีอีกรอบนึงก็ไม่เกินนี้นะครับ เห็นไหมสูงสุดสามชั้น skill ที่สองครับอ่าเป็นการโจมตีแล้วตัวของเขาเนี่ยจะทำให้ไอเป็นการ buff ทีมนะครับแบบโจมตีด้วยนะสังเกตสร้าง damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นการ buff พันธมิตรเนี่ยทั้งทีมให้ได้ตอบโต้หรือว่า counter attack ทั้งทีมแถมถ้าเรามีตอบโต้เนี่ยมันจะยื้อระยะเวลาเพิ่มอีกหนึ่ง turn นะแล้วก็ถ้ามีการ์ด skill เนี่ยจะทำให้ skill นี้เป็นการติดสถานะไฟช็อตด้วยนะครับทั้งทีมเลยโจมตีเข้าไป buff เข้ามานะสังเกตไม่ติดสถานะอะไรเลยเพราะว่าต้องมีการ์ดถึงจะติดสถานะไฟช็อตถ้าโจมตีอีกรอบหนึ่งครับสังเกตว่าตอนนี้เรามีตอบโต้ อ่าเห็นไหมตอบโต้เนี่ยจะนานขึ้นอ่ามันก็จะนานขึ้นนานขึ้นตอนแรกอยู่แค่หนึ่ง turn ใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวนี้สอง turn แล้วก็พอเปลี่ยน turn ก็จะเหลือหนึ่ง turn ประมาณนี้ ultimate skill ครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับอ่าสร้าง damage ไฟช็อตนะครับพร้อมกับถ้าเรามีตอบโต้เนี่ย damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพันธมิตรถ้ามีสี่คนก็บวกไป หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ buff ความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โจมตีไปครับประมาณนี้ นำเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวด้วย อ่าประมาณนี้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ